ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า การมีศีลนั้นทำให้มนุษย์อย่างเราได้อยู่กันเป็นปกติ เพราะหากแต่ละคนรักษาสภาพของตนเองให้อยู่เป็นปกติ และเมื่อจิตใจเป็นปกติแล้ว การจะพูดจะทำหรือจะคิดอะไรก็ตาม ย่อมจะทำให้ราบรื่นเป็นอย่างดี แต่ถ้าจิตใจของเราไม่ปกติ เวลาจะพูดหรือจะทำอะไร ก็จะเกิดความผิดปกติขึ้น แล้วก็จะเกิดความขัดแย้ง ความวุ่นวาย จะคิดทำอะไรที่เป็นไปในทางที่ดีงามนั้น มันก็เป็นไปได้ยาก ซึ่งก็มีแต่จะนำไปสู่ความทุกข์ มีแต่จะสร้างเวรสร้างกรรมให้เกิดขึ้น ท่านว่านี่ก็เป็นความหมายหนึ่งของคำว่าศีล และการที่เราจะสร้างบุญบารมี เพื่อให้มีความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า เราก็ควรจะรักษาศีลอันเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ความชั่วมาเกาะกุมหัวใจ โดยมีจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อไม่ให้เราไปก่อกรรมชั่วไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาใหม่ อันจะเป็นการก่อทุกข์ให้กับตัวเราและผู้อื่นด้วย ซึ่งโทษของการทำผิดศีลห้านั้น ท่านให้ข้อคิดเตือนสติเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ โทษของการทำผิดศีลข้อที่หนึ่ง ด้วยการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ ท่านว่าผลกรรมของการทำผิดศีลในข้อนี้ จะทำให้อายุสั้น และอาจจะต้องเผชิญกับโรคภัยต่างๆอย่างมากมาย ดังเช่นตัวอย่างหนึ่งของคนที่ต้องประสบเคราะห์กรรมที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้เราได้ละบาปได้เป็นอย่างดี ซึ่งเรื่องราวเตือนสตินี้ ผู้ป่วยชื่อว่าบุญมา เขาได้เข้าโรงพยาบาล เพื่อทำแผลที่นิ้วก้อยที่ถูกตะภาพน้ำกัด หมอก็ให้ยาทายากิน และยาแก้ปวดแก้อักเสบ แล้วก็กลับบ้าน ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก แต่ครึ่งเดือนต่อมา บุญมากลับต้องไปหาหมออีกครั้ง เพราะแผลเก่าอักเสบอย่างรุนแรง และก็บวมใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หมอก็ตรวจพบว่าเชื้อโรคกินเข้ากระดูก และจะต้องตัดนิ้วเพื่อไม่ให้มันเน่าลุกลาม ซึ่งอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ และหลังจากนั้นครึ่งปีต่อมา บุญมาก็ได้ไปเที่ยวชายทะเล เขาก็ถูกตะภาพน้ำกัดที่เท้าอีก และนิ้วเท้าของบุญมาที่ถูกตะภาพน้ำกัดครั้งที่สองนี้ ก็เกิดอาการอักเสบบวมใหญ่ ภายในเวลาสองวันเท่านั้น และเมื่อเขาไปฉายเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล ก็ได้พบว่าเชื้อโรคกินเข้าไปถึงกระดูก จึงต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีกหนึ่งนิ้ว และเวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งปี บุญมาก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีก ครั้งนี้แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดอักเสบบวมใหญ่ขึ้นมาพร้อมกัน และพอเอ็กซเรย์ก็พบว่าเชื้อโรคแพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรง และเชื้อโรคนั้นก็กำลังกลายเป็นมะเร็ง เขาจะต้องผ่าตัดฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมดก่อน ก่อนที่จะลุกลามขึ้นไปกว่านี้ บุญมาต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึงยี่สิบกว่าวัน ด้วยสภาพของผู้ป่วยอวัยวะด้วน แล้ววันหนึ่งลูกชายของญาติได้อุปสมบท บุญมาก็ได้ไปช่วยงาน และคืนนั้นผู้ร่วมงานบุญก็มานอนค้างที่วัดกันประมาณสี่ห้าสิบคน แต่เคราะห์ร้ายของบุญมาก็ยังไม่จบสิ้น ในขณะที่เขาหลับก็มีหนูตัวหนึ่งมาเจาะจงกัดตรงขาด้วนของบุญมาคนเดียว เมื่อกัดแล้วก็หนีไป บุญมาสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันก็ตกใจกับเสียงร้องของบุญมาจึงพากันตื่นหมด ซึ่งแผลที่หนูกัดนั้นไม่กว้างและไม่ลึกมาก แต่ก็มีเลือดซึมออกมา และทุกคนก็พากันตกใจที่อยู่ดีๆ ทำไมจึงมีหนูมากัดคนนอนหลับ เพราะหนูจะกัดกินก็เฉพาะศพเท่านั้น จะไม่กัดกินคนที่เป็นๆอย่างแน่นอน และเรื่องนี้ก็ทำให้บุญมาขวัญเสีย ถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติม จนคิดว่าตัวเองนั้นคงจะต้องตายในไม่ช้า ซึ่งนับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันทารุณจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก และไม่นานต่อมา เขาก็เกิดอาการเจ็บคัน บริเวณแผลเก่าที่มือที่เท้าอีก บุญมาจึงรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาล และผลการใช้เอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งกินเข้าไปลึกมาก หมอจำเป็นจะต้องจัดการตัดแขนขาทั้งท่อนของบุญมาทิ้งไป จนทำให้หมอน้องชายซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้แปลกใจในชะตากรรมของบุญมาอย่างยิ่ง จึงสอบถามประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง และได้ความว่าในตอนที่บุญมามีอายุได้ ยี่สิบสาม ปีนั้นได้ทำอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างก่อสร้าง บุญมาชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ และชอบรับประทานอาหารแกล้มเหล้าด้วยปลาน้ำจืดโดยเฉพาะเต่าและตะภาพน้ำซึ่งบุญมาเคยได้ยินมาว่าถ้าใครกินตะภาพน้ำได้สิบถึงยี่สิบตัวแล้วตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบอีกทั้งยังช่วยบำรุงไตด้วยเมื่อมีความเชื่อเช่นนั้นบุญมาจึงพยายามหาตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าขาวบุญมากินตะภาพน้ำมาแล้วเกือบยี่สิบปีจนนับไม่ได้ว่ากินเข้าไปกี่ตัว แล้ววันหนึ่งบุญมาก็ไปซื้อตะภาพน้ำตัวใหญ่มาจากตลาดซึ่งตะภาพน้ำตัวนี้น้ำหนักรวมสิบกว่ากิโล เขาดีใจมากที่ได้ตะภาพน้ำตัวใหญ่มา และก็คิดว่าตะภาพน้ำตัวใหญ่ขนาดนี้ข้ากินทีเดียวคงจะไม่หมด ฉะนั้นจะต้องค่อยๆกิน และที่บ้านของบุญมาเองก็ไม่มีตู้เย็นที่จะแช่ไว้ เขาจึงค่อยๆตัดเนื้อตะภาพน้ำกินทีละน้อยตะภาพน้ำเป็นสัตว์อายุยืนและอดทนไม่ตายง่ายๆไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพใดก็ตามมันก็จะอดทนมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลานาน บุญมาเห็นแก่กินจนไม่นึกว่าตะภาพน้ำจะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด และต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสมากแค่ไหน เขาค่อยๆตัดเนื้อตะภาพน้ำส่วนต่างๆตามความพอใจ แล้วมาปรุงอาหารทีละชิ้นซึ่งบาดแผลรอบตัวตะภาพน้ำเขาก็ทาด้วยปูนแดงที่กินกับหมาก เพื่อไม่ให้เนื้อตัวตะภาพเน่าตะภาพตัวนี้ก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือนจากนั้นบุญมาจึงฆ่าตะภาพน้ำเอามากินเป็นมื้อสุดท้ายบุญมารู้สึกพอใจกับวิธีที่จะได้กินเนื้อตะภาพแบบสดๆทุกวันเป็นอย่างนี้เรื่อยมา แล้วผลสรุปประวัติของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลก็ได้บันทึกไว้ในตอนท้าย มีอยู่ประโยคหนึ่งว่าเป็นประวัติที่แสดงให้เห็นกรรมตามสนองอย่างไม่น่าเชื่อที่ไม่มีข้อสรุปชัดเจนในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบัน ซึ่งเรื่องราวของบุญมานั้นนับว่าเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องกรรมแห่งการเบียดเบียนได้เป็นอย่างดี นี่คือเหตุแห่งการทำผิดศีลในข้อที่หนึ่ง เพียงเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ และความเห็นผิดเป็นตัวตั้งครับ โทษของการทำผิดศีลในข้อที่สองด้วยการลักทรัพย์ ท่านว่าการผิดศีลในข้อที่สองนี้ อย่าได้ประมาทว่าจะเป็นเหตุให้เกิดโรคไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่เราได้เผลอกระทำผิด คิดไม่ซื่อแอบขโมย ก็จะทำให้เกิดจิตตก กลายเป็นความหวาดผวาขึ้นมาได้ เพราะได้ลักขโมยสิ่งของของคนอื่นมา จึงเกรงว่าจะมีคนมาเห็น กลัวว่าจะมีคนมารู้ ทำให้เกิดความกลัวคิดระแวงสงสัย ทั้งยังเกรงว่าจะถูกเจ้าของทรัพย์จับได้ และเมื่อนานๆไป จึงกลายเป็นโรคหวาดผวา หรือโรคประสาทได้ และยิ่งถ้าหากทำอยู่เป็นประจำ แม้จะรู้สึกชินชาในขณะที่ทำ แต่ผลภายหลังอาจจะส่งผลทำให้เกิดโรคภาวะทางจิตประสาทได้ ซึ่งคนที่มีความเครียดและวิตกกังวลมากๆ ก็จะเป็นเหตุให้ป่วยเป็นโรคอื่นๆตามมา จะเสียทั้งทรัพย์เพื่อการรักษาและเสียใจ นับว่าเป็นผลร้ายแรงอย่างยิ่ง ท่านว่านี่ก็คือโทษของการทำผิดศีลในข้อที่สองครับ โทษของการทำผิดศีลในข้อที่สามด้วยการประพฤติผิดในกาม ท่านว่าโทษของการทำผิดศีลในข้อที่สามนี้จะทำให้เกิดกามโรคหรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง อย่างเช่นเอดส์เป็นต้น ซึ่งโรคเหล่านี้นับว่าเป็นผลกรรมโดยตรงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบทันตาเห็น ส่วนผลกรรมที่เกิดจากการผิดศีลในข้อที่สามที่อาจจะเป็นเศษเวรเศษกรรมที่ติดตามมา ก็อย่างเช่นต้องป่วยเป็นโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ มะเร็งในรังไข่เป็นต้น แต่ถ้าหากเป็นกรรมหนักที่ได้ล่วงละเมิดต่อผู้ที่มีศีลธรรมสูงๆ ก็อาจจะถึงขั้นต้องตัดอวัยวะทิ้ง เพราะจะเกิดอาการเน่าที่อวัยวะเพศเป็นต้น ท่านว่านี่ก็คือโทษของการทำผิดศีลในข้อที่สามครับ โทษของการทำผิดศีลในข้อที่สี่ด้วยการพูดโกหก ท่านว่าคนที่ทำผิดศีลในข้อนี้อยู่บ่อยๆ ก็อาจจะส่งผลกรรมทำให้เกิดโรคความจำเสื่อมได้ เพราะคนที่โกหกมากๆในที่สุด แม้แต่ตนเองจะพูดเรื่องจริง ก็ยังสงสัยว่าเรื่องที่พูดนั้นเป็นความจริง หรือโกหกกันแน่ และเมื่อนานเข้าก็จะกลายเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งบางคนนั้นก็อาจจะเป็นโรคหลงลืม หรือต้องป่วยด้วยภาวะอัลไซเมอร์ขั้นรุนแรงก็มี รวมไปถึงคนที่มีอาการเป็นมะเร็งที่โคนลิ้นแบบเฉียบพลัน มือเท้าและปากชา ก็เป็นเพราะผลกรรมที่ก่อไว้ ด้วยการผิดศีลในข้อที่สี่ ซึ่งไม่ใช่แค่การโกหกเพียงอย่างเดียว แต่รวมไปถึงการพูดจาให้ร้าย ด่าทอ ประชด หยาบคาย และเพ้อเจ้อ โดยที่กลายเป็นผลกรรมหนัก ก็เพราะได้กระทำกับผู้ที่ทรงศีล หรือมีคุณธรรมสูงสูง ท่านว่านี่ก็คือโทษของการทำผิดศีลในข้อที่สี่ครับ โทษของการทำผิดศีลในข้อที่ห้าด้วยการดื่มน้ำเมา ท่านว่าผลกรรมตรงของการทำผิดศีลในข้อนี้ ก็จะทำให้เกิดโรคพิษสุราเรื้อรัง ตับแข็ง หรือมะเร็งเป็นต้น หรืออาจจะได้รับบาดเจ็บที่เกิดจากการทะเลาะวิวาท และหากเป็นผลกรรมที่ติดมาจากอดีต ก็อาจจะทำให้ต้องเจ็บป่วยทรมาน เป็นทั้งโรคความจำเสื่อม สมองไม่ปกติ หรือเป็นบ้าก็ได้เช่นกัน ท่านว่านี่คือโทษของการทำผิดศีลในข้อที่ห้า ฉะนั้นเราต้องพยายามรักษาสภาพของตนเองให้อยู่เป็นปกติ เพราะเมื่อจิตใจของเราเป็นปกติแล้ว การจะพูดจะทำหรือจะคิดอะไรก็ตาม ก็ย่อมจะทำให้ชีวิตราบรื่นเป็นอย่างดีครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต